สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้กลับมาเจอกับข่อยอีกแล้วเนาะในช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า มื้อนี้ขอพักเอ่อคลิปแนะนำหาคู่แนะนำแอปหาคู่ก่อนนะจ๊ะทุกคนจ้าเอ่อมาฟังเรื่องราวของข่อยเนาะ ก็ย้อนไปเหมือนสมัยสมัยข่อยเอ่อเล่นแอปหาคู่สมัยแต่ก่อนนะจ๊ะทุกคนจ้าข่อยเนี่ยก็คือกับสามีเนี่ยก็คือเจอกันทางแอปหาคู่เนาะทุกคนจ้าเออหลายคนก็อาจจะรู้แล้วหรือว่าหลายคนก็อาจจะบ่ทันได้รู้เนาะจ้าก็คือข่อยเนี่ยก็ได้เล่นแอปหาคู่นะจ๊ะทุกคนจ้าเนื่องจากเราบ่ได้มีเวลาแบบมากมายหยังที่จะไปแบบไปแหล่งที่หม้องฝรั่งหลายๆนะทุกคนจ๋าการเล่นแอปหาคู่เนี่ยมันมีจริงนะจ๊ะทุกคนจ๋าอย่างข่อยเนี่ยก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ก็คือได้แต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่อเมริกานำสามีนะจ๊ะก็คือผ่านแอปหาคู่เนี่ยล่ะจ้ะทุกคนจ๋าข่อยก็โหลดแอปหนึ่งมาเล่นเนาะแต่ว่าข่อยสิบ่บอกว่าแอปใดเนาะรอติดตามคลิปต่อๆไปเนาะข่อยสิมาบอกทุกคนว่าข่อยเจอสามีแอปใดเนาะข่อยเล่นแอปใดคือได้เจอสามีคือได้แต่งงานซี้นะทุกคนจ๋าข่อยเนี่ยก็เออได้โหลดแอปมาเล่นก็คือข่อยก็เล่นหลายแอปอยู่จ้าทุกคนจ๋าข่อยก็เล่นหลายแอปเนาะแล้วข่อยเล่นแอปนี้เนาะข่อยก็ก็คืออ่ามีแบบผู้ชายค่อนข้างจะแบบว่าหลากหลายประเทศจ้าทุกคนจ๋าหลากหลายประเทศมากๆเนาะแล้วตอนนั้นที่สามีเอ่อมากดถูกใจรูปข่อยแล้วจ้ะทุกคนจ๋าสามีน่ะบ่ได้ใส่โปรไฟล์รูปเจ้าของเด้อทุกคนใส่รูปโปรไฟล์คนอื่นซี้นะข้อยว่าป๊าดเอ่อผู้ชายคนนี้คือแบบว่าหน้าตาดีแท้แบบหัวโล้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าหัวโล้นก็คือแบบว่าตรงสเปกเอ่อเอ่อตรงเอ่อสมัยปัจจุบันนี่สามีข้อยก็หัวโล้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าเว้าแล้วก็เขินๆเนี่ยนะเว้าเรื่องความรักของเจ้าของก็รู้สึกแบบเขินแหน่จักหน่อยได้ย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้วเนาะนั่นล่ะทุกคนจ๋าสามีข้อยเนี่ยนางก็ใช้แบบว่ารูปโปรไฟล์คนอื่นซี้นะแต่ว่านางก็ขอ LINE ข้อยเดะข้อยก็ว่าเอ้าเอารูปใน LINE กับรูปในแอปมันคือบ่คือกันข้อยว่าจั่งซี้ตายตายข้อยถูกหลอกแท้ๆข้อยว่าจั่งซี้นะจั่งใดข้อยก็ถูกหลอกแท้ๆคือแบบมาเพื่อหลอกมาเพื่อหลอกข้อยแท้ๆข้อยว่าผู้ชายคนนี้นะเอ่อสามีข้อยณปัจจุบันเนี่ยที่แต่งงานอยู่นำกันอยู่กินนำกันนี่ก็คือว่าเอ่อผู้ชายฝรั่งคนนี้มาหลอกข้อยแท้รูปในแบบแอปหาคู่อีกรูปหนึ่งรูปใน LINE อีกรูปหนึ่งซี้ แล้วบัดนี้ข้อยก็เอ๊ะ ข้อยก็ ข้อยว่าโอ้สงสัยสิมาหลอกข้อยแท้ๆล่ะนะทุกคนจ๋าเออข้อยก็ แต่ว่าเพิ่นบอกข้อยจ้ะทุกคนที่คุยกันตอนแรกนะที่คุยกันในแอปตอนแรกเพิ่นบ่ทันได้ขอ LINE เดะเพิ่นบอกว่าเอ่อ เพิ่นสิมาไทยเพิ่นว่าตอนนั้นก็คุยประมาณสามอาทิตย์แล้วข้อยยังบ่ทันได้เคยเห็นหน้าตาสามีเลยทุกคนจ๋าเออแล้วก็ ข้อยก็บ่บ่บ่คุยใน LINE เลยนะทุกคนจ๋าข้อยก็จะคุยแต่ในแอป เพราะว่าเราแบบ เป็นภาพจำแล้วว่าเออเรามักผู้ชายคนนี้จั่งซี้นะทุกคนจ๋ามักผู้ชายคนนี้บ่ได้มักคนนี้จั่งซี้นะทุกคนเออ เป็นภาพความจำ ความจำข้อยเลยว่าเออเนี่ยข้อยมักคนเนี่ยข้อยก็เลยแบบว่าคุยกันในแอปนะทุกคนจ๋าประมาณสามอาทิตย์ได้ นางก็บอกข้อยว่าเอ่อ ฉันสิไปเที่ยวเมืองไทยเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ฉันสิไปเที่ยวเมืองไทย เธออยากเจอฉันบ่เพิ่นถามข้อยว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋าข้อยก็บอก เออถ้าเธอมาไทยเธอก็บอกฉันข้อยว่าจั่งซี้นะข้อยบ่ได้คิดเดะว่าเพิ่นเนี่ยสิไปไทยอีหลี ข้อยว่าแม่นเพิ่นตั๋วข้อยแท้ๆล่ะทุกคนจ๋าเออ แต่ว่าสามีข้อยเนี่ย เพิ่นน่ะไปเที่ยวแบบเอเชียเนี่ยหลายประเทศมากๆจ้ะทุกคนจ๋าแล้วพอไปเล่นแอปปึ๊บเจอข้อยบ่จ้ะทุกคนจ๋าเออข้อยก็บ่ได้ ณตอนนั้นเนาะทุกคนจ๋าณตอนนั้นก็บ่ได้แบบว่า เอ่อดูดีสักปานใดนะทุกคนจ๋าขี้ร้ายขี้ร้ายสมัยสมัยแต่กี้นะทุกคนจ๋าข้อยขี้ร้ายมากๆเดะ เออนั่นล่ะ สามีก็บอกข้อยว่าเออเดี๋ยวฉันเอ่อ สิไปเที่ยวไทยเด้อเธอว่าง มาหาฉันบ่ก็คุยกันในทุกคนจ๋าคุยกันประมาณสามอาทิตย์เนี่ยโดยที่บ่ส่งรูปบ่ส่งหยังให้กันเบิ่งเลยเดะทุกคนจ๋าบ่ส่งรูปส่งหยังให้กันเบิ่งเลย ข้อยบ่ได้คิดว่าข้อยสิมานั่ง คุยกับทุกคนอยู่นี่แล้วก็มาเว้าเรื่องราวให้ข้อยฟังได้ว่าเออ ข้อยเจอแฟนแบบนี้นะทุกคนจ๋าแล้ว เพิ่นก็ใส่ชื่อปลอมพร้อมอายุก็ปลอมพร้อมนี่จ้ะทุกคนจ๋าตอนนั้นเพิ่นใส่อายุสี่สิบเก้าปีเนาะทุกคน ใส่รูปกับโปรใส่รูปโปรไฟล์ก็ปลอมอายุก็ปลอมชื่อก็ปลอมอีกจ้ะทุกคนจ๋าเบิ่งแบบปลอมกะว่าสิมาหลอกกะสิมามาหลอกเราคักๆจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ แล้วบัดนี้พอแบบ สามอาทิตย์ พอแบบมันผ่านสามอาทิตย์ไปเพิ่นเพิ่นก็เลยแบบว่า เอ่อ ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ข้อยเบิ่งน่ะเนี่ยฉันแบบว่าซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ฉันซื้อตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันจะ ไปเอ่อ ฮอดมื้อนั้นมื้อนี้เพิ่นว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออข้อยก็ข้อยก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นอ่า สิไปเมืองไทยอีหลีดอกทุกคนจ๋าข้อยก็บ่ได้สนใจเออมาก็มาข้อยว่าจั่งซี้เออเธอมาเธอก็ส่งข้อความหาฉันข้อยว่าจั่งซี้นะเออ บัดนี้พอมื้อฮอดนางบินมานางมาฮอดไทยสักประมาณเอ่อสี่ทุ่มเนาะจ้ะทุกคนจ๋าข้อยน่ะเฮ็ดงานอยู่กำลังสิเลิกงานเพราะว่าข้อยเลิกงานเอ่อมื้อนั้นน่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์นี่ล่ะข้อยต้องเลิกงานสี่ทุ่มนะทุกคนจ๋านั่นล่ะเพิ่นก็บอกว่าเอ่อส่งข้อความมาฉันมาฮอดเมืองไทยแล้วเด้อถ่ายรูปมาให้จ้ะทุกคนจ๋าถ่ายรูปมาให้ส่งมาทาง ไลน์ บอกว่าเนี่ยอยู่สุขุมวิทซอยสิบหกว่าซั่นข้อยก็ตกใจเอ้าข้อยก็เธอมาไทยอีหลีบ่เธอบ่ได้ตั๋วฉันบ่ข้อยถามเพิ่นไปเสียเธอบ่ได้ตั๋วฉันบ่เธอมาอีหลีแม่นบ่ข้อยว่าสินางก็ว่าเออมาอีหลีข้อยว่าเพิ่นว่าสิมาอีหลีเธอเอ่อเก็บกระเป๋ามาหาเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋ามาหาฉันได้บ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปเที่ยวภูเก็ตนำกันเพิ่นว่าจั่งซี้ทุกคนจ๋าข้อยก็ข้อยก็ว่าเอ๊ะตั๋วข้อยหรือเปล่าวะอิหยังงี้แต่ว่าเพิ่นก็ถ่ายรูปมาให้เรียบร้อยจ้ะทุกคนจ๋าถ่ายรูปเอ่อโรงแรมซี้แล้วก็พื้นที่รอบๆให้ข้อยเบิ่งน่ะทุกคนจ๋าข้อยก็บ่เชื่อเนาะข้อยย้านเพิ่นตั๋วนะเออข้อยเลิกงานมาบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าเธอสิมาหาฉันบ่ซี้นะข้อยก็ว่าเออฉันสิไปเดี๋ยวฉันขอเก็บเสื้อผ้าก่อนข้อยว่าจั่งซี้ข้อยเลิกงานกลับมาข้อยก็หยุมๆๆเสื้อผ้าใส่ไปทุกคนจ๋าหยุมๆๆๆๆๆๆเสื้อผ้ากระเป๋าใส่เป้จั่งซี้นะเป้ก็เป้หลังใส่กระเป๋าเป้หลังไปสีดำนะทุกคนจ๋าข้อยก็หยุมๆๆๆๆเสื้อผ้าไปจั่งซี้นะข้อยก็บ่อาบน้ำเดะทุกคนจ๋าบ่อาบน้ำเดะก็คือแบบมาฮอดฟ้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะสี่ทุ่มแล้วจั่งซี้นะจ้ะทุกคนจ๋าข้อยก็ว่าอืมคิดในใจ <laughs> บ่แม่นสิลอยแพบ่แม่นสิลอยแพข้อยแล้วบ่ไปนี่บ่พ้อก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะก็สิได้เอาแบกกระเป๋ากลับคืนมาตั่วข้อยว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออข้อยก็เก็บกระเป๋าอ่ะเขาก็ไปเอิ้นแท็กซี่ข้อยก็นั่งไปสุขุมวิทเด้อจ้ะทุกคนจ๋าซอยสิบหกเพิ่นก็บ่เอ่อเพิ่นก็ส่งเอ่อที่อยู่โรงแรมมาให้ข้อยเนาะทุกคนจ๋าข้อยก็นั่งแท็กซี่ไปโอ๊ยในใจก็ตุ้มๆต่อมๆนะแบบว่าก็ย้านถูกหลอกจักมาอีหลีหรือบ่มาจักแบบรูปตั้งแต่สมัยใดส่งมาให้ข้อยเบิ่งซี้นะทุกคนจ๋าเออข้อยก็แบบตุ้มๆต่อมๆกับใจหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เชื่ออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็บ่เชื่อจั่งซี้นะทุกคนจ๋าก็ไปค่ะทุกคนจ๋าไปแล้วไปฮอดโรงแรมแล้วข้อยก็ข้อยก็บ่เห็นเพิ่นเนาะข้อยก็ว่าอ้าวตอนเนี้ยฉันฮอดโรงแรมแล้วข้อยว่าจั่งซี้ข้อยก็ถ่ายรูปนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ่ายรูปหน้าโรงแรมน่ะสุขุมวิทซอยสิบหกข้อยจำได้แม่นเลยจ้ะทุกคนจ๋าก็ถ่ายโรงแรมแต่ว่าข้อยจำชื่อโรงแรมบ่ได้เนาะว่ามันโรงแรมอิหยังนะทุกคนจ๋าเพราะว่ามันนานแล้วข้อยก็ถ่ายรูปโรงแรมข้อยก็ยืนรอแบบพักหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ๋าข้อยก็ว่าเธออยู่ไสเนี่ยฉันมาฮอดแล้วฉันรออยู่จั่งซี้นะบัดนี้เพิ่นนั่นบอกว่าเออๆเดี๋ยวฉันกำลังกลับฉันออกมาข้างนอกเพิ่นนั่งรถตุ๊กๆเข้ามาจ้ะทุกคนจ๋านั่งรถตุ๊กๆเข้ามา บัดนี้ข้อยก็เห็นป๊าด เออมาอีหลีว่ะอิหยังมันบ่ตั๋วมันบ่ตั๋วข้อยข้อยว่าจั่งซี้นะคิดในใจนะเออมันบ่ตั๋วกูว่ะอิหยังซี้นะทุกคนจ๋าเออมาแต่ว่าตอนนั้นสามีข้อยนี่แบบว่าสูงจ้ะทุกคนจ๋าเจอกันแรกๆสามีข้อยสูงแรงก็ป๊าดผู้ชายคนนี้ก็สูงแท้แล้วก็ไว้ผมแบบไว้ผมม้านะทุกคนไว้ผมหลังแล้วก็เปียนะทุกคนจ๋าโอ้บ่ได้ตรงสเปกข้อยเลยทุกคนจ๋าแต่ว่าเอ่อ ข้อยนั่นได้เก็บเสื้อผ้าไปแล้วซี้นะทุกคนจ๋าเออพอแบบรุ่งเช้าขึ้นมานะทุกคนเพิ่นก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเนาะเพิ่นซื้อแต่เมื่อคืนแล้วทุกคนจ๋าเพิ่นซื้อแต่คืนเจอกันแล้ว เพิ่นก็ยามมื้อเช้าเนาะทุกคนจ๋าเพิ่นก็พาข้อยบินไปเที่ยวภูเก็ตอาทิตย์หนึ่งจ้ะทุกคนจ๋าก็คือใช้ชีวิตเอ่ออยู่นำกันน่ะอยู่ภูเก็ตไปเที่ยวนั่น ไปขี่เรือไปเอ่อหาดต่างๆสิทุกคนจ๋าไปเอ่อไร่เล่ไปเกาะอิหยังล่ะ หลายๆเกาะอะในภูเก็ตน่ะข้อยก็จำชื่อบ่ได้เนาะเกาะไก่เกาะทับไอแลนด์ พีพีอิหยังซี้นะทุกคนจ๋าแล้วก็มีเกาะอิหยังอีกล่ะ หลายเกาะอยู่จ้ะเกาะห้องเนาะเกาะห้องนั่นล่ะทุกคนจ๋าเพิ่นก็พาข้อยไปเที่ยวรอบเกาะ แล้วเอ่อก็กลับมาเนาะทุกคนจ๋าก็เที่ยวอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาบัดนี้ เพิ่นก็บินกลับมาอเมริกาข้อยก็คิดว่า เออ สงสัยจะว่ามาเที่ยวเพื่อที่จะได้แบบมีผู้หญิงไปเที่ยวนำซี้ก็คือแค่นี้บ่ได้คิดว่าเขาสิสานต่อความสัมพันธ์ในทุกคนจ๋าแล้วพอเขามาฮอดอเมริกามันต้องมันก็ใช้เวลาบินค่อนข้างนานเนาะทุกคนจ๋ามาอเมริกาเนาะพอเพิ่นมาฮอดอเมริกาปึ๊บเนี่ยเพิ่นส่งข้อความหาข้อยว่า เออเนี่ย ฉันฮอดอเมริกาแล้วเพิ่นก็ถ่ายรูปเพิ่นเอ่ออยู่ในบ้านนะทุกคนจ๋าอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนาะแต่ก่อนเพิ่นอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะเพิ่นก็ถ่ายมาว่าเออเนี่ย ฉันฮอด ฉันฮอดบ้านแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้นะเธอเป็นจั่งใดแหน่เอ่อไปเที่ยวกับฉัน เธอรู้สึกดีบ่เธอเธอมักฉันบ่อิหยังซี้นะเพิ่นก็ถามแนวนี้ข้อยก็ว่าเออข้อยก็ดีอยู่แต่ว่าตอนนั้นข้อยก็บ่ทันได้บอกเดะว่าข้อยมักเพิ่นน่ะทุกคนข้อยก็บ่ได้บอกข้อยว่าเออก็ดีอยู่ คือในใจข้อยคิดว่า เออ เพิ่นกลับมาอเมริกาแล้วเพิ่นก็สิลืมเราดอกข้อยว่าจั่งซี้นะเพิ่นก็สิลืมเราเพิ่นก็คือสิบ่ได้ติดต่อดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ไปเที่ยวเอเชียหลายหลายประเทศมาแล้วก็สิเจอผู้หญิงคนนั้นเจอหลายๆคนซี้นะทุกคนจ๋าบ่ได้เจอแต่ข้อยซี้นะข้อยก็คิดว่า เออ เขาสิบ่จริงจังจริงใจกับข้อยดอกข้อยว่าสิคือสิแบบว่ามาแป๊บๆแล้วก็ไปซี้นะทุกคนจ๋าแต่โชคดีจ้ะทุกคนจ๋ารักแท้มีจริงเด้อในเว็บหาคู่เนี่ย จนทุกมื้อนี้ข้อยก็ได้เฮ็ดวีซาแล้วก็มาแต่งงานแล้วก็อยู่กินนำสามีอยู่อเมริกาตอนนี้ก็ห้าปีแล้วจ้ะทุกคนจ๋า แล้วภายในช่วงที่คบกันเนาะในช่วงที่คบกันเนี่ยสามีก็ส่งเงินให้ข้อยทุกเดือนนะจ๊ะทุกคนจ๋าทุกเดือนเนี่ยข้อยยังมีอยู่จ้ะทุกคนจ๋าเนี่ยอืมเอ่อ Western Union นะทุกคนจ๋าเนี่ย Western Union ข้อยก็ยังมีอยู่เนาะเดี๋ยวปิดข้อมูลไว้ก่อนเนี่ย Western Union ที่เพิ่นส่งเงินให้ข้อยเพราะว่าข้อยเอามาเพราะว่าข้อยต้องใช้เอกสารต่างๆยื่นยื่นในการเอ่อขออยู่อยู่นี่เนาะทุกคนจ๋าเนี่ยก็แบบหลายเลยจ้ะทุกคนจ๋าแบบหลายล่ะคือข้อยเก็บทุกเดือนนะนางก็ส่งให้ข้อยทุกเดือนเนี่ยล่ะจ้ะทุกคนจ๋าเขาเอิ้นว่าคนที่แบบฮักเฮาจริงๆนะเขาสิบ่ได้คิดอิหยังมากมายคือเขาตัดสินใจแบบว่าส่งเงินให้ข้อย สามปีจ้ะทุกคนจ๋าก่อนสิข้อยสิย้ายมาอยู่เนี่ยเนี่ยก็คือแบบข้อยก็ว่าเออผู้ชายคนนี้ดีเนาะแบบว่าเออถึงว่าเขาสิบ่ได้แบบเอ่อฐานะร่ำรวยอิหยังมากมายแต่เขาก็สามารถแบบว่าเลี้ยงดูข้อยได้จั่งซี้นะส่งเงินให้ข้อยใช้จั่งซี้นะทุกคนจ๋าโดยที่ข้อยแบบบ่ต้องถามบ่ต้องถามซี้นะเพิ่นบอกเออเธอมีเงินใช้บ่จั่งซี้ข้อยก็ว่าเออข้อยก็มีอยู่แต่ว่าเงินเดือนข้อยก็บ่ได้หลายเพราะว่าข้อยเฮ็ดงานห้างข้อยว่าเงินเดือนข้อยมื้อละสามร้อยข้อยว่าซี้ข้อยบ่ได้หลายเพิ่นก็ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสิอั่นส่งเงินไปให้เธอใช้ข้อยก็บ่ได้คิดเดะว่าเพิ่นสิส่งเงินมาให้ข้อยใช้เพิ่นก็ถามที่อยู่ถามเลขนั้นเลขนี้ข้อยจั่งซี้นะเออเพิ่นก็ส่งไปข้อยก็ตกใจว่าอุ๊ยผู้ชายคนนี้ส่งเงินมาให้มาให้กูอีหลีว่ะจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออนั่นล่ะก็เลยเอ่อคุยกันมาตลอดแล้วสามีข้อยก็สิไปเที่ยวไทยเอ่อปีละสองเทื่อเนาะก็คือไปหาข้อยนี่ล่ะทุกคนจ๋าไปหาข้อยก็คือคบกันสามปีเนาะคบกันประมาณสามปีจึงสามีจึงสิแบบว่าเฮ็ดวีซาคู่หมั้นให้ข้อยมาอเมริกาเนาะแล้วก็มาแต่งงานจดทะเบียนแล้วก็อยู่นำกันเท่าถึงทุกมื้อนี้จ้ะทุกคนจ๋ารักแท้ในโลกออนไลน์รักแท้ในเว็บไซต์มีจริงๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วก็คนคนรอบข้างข้อยอะหลายๆคนที่ข้อยรู้จักเขาก็เจอแฟนทางเว็บทางโลกออนไลน์นี่แหละจ้ะทุกคนจ๋าก็ขอเป็นกำลังให้ทุกกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเอ่อมองหาแฟนฝรั่งเนาะขอให้เจอคนดีๆคนที่สามารถสิเลี้ยงดูเฮาเนาะคนที่ฮักเฮาอีหลีเนาะทุกคนจ๋าขอให้ทุกคนโชคดีคือข้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ข้อยฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้าบ๊ายบาย